สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับหลังจากล่าสุดนะครับเจ้าตัวนี้ก็ได้ถอนชกกับนิโคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยืนยันนะครับว่าคู่นี้ไม่ได้ชกกันอย่างแน่นอนนะครับในศึก ONE 170 วันที่ 24 มกราคม 2568 นี้นะครับซุปเปอร์เล็กนี่มีอาการบาดเจ็บนะครับเลยทำให้ต้องถอนออกไปนะครับทำให้คู่ชกของนิโคนี่ก็เป็นนาบิลนะครับเรียกว่าเสียบแทนซุปเปอร์เล็กนะครับเป็นการชิงแชมป์โลกเฉพาะกาลนะครับแต่ซุปเปอร์เล็กนี่ก็ยังเป็นแชมป์โลกตัวจริงนะครับระหว่างนิโคและนาบิลใครชนะค่อยจะมาเจอกับแชมป์โลกตัวจริงอย่างซุปเปอร์เล็กนะครับหลายคนนะครับเรียกได้ว่าตามแฟนเพจต่างๆนะครับเห็นซุปเปอร์เล็กถอนแล้วนะครับก็คอมเมนต์ต่างๆนานานะครับบางคนก็บอกว่าซุปเปอร์เล็กนะครับกลัวอย่างแน่นอนนะครับกลัวบ้างนะครับกลัวแพ้นะครับอาจจะโดนน็อกนะครับถ้าไม่ถอนตัวอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็แกล้งเจ็บบ้างหนีบ้างนะครับซุปเปอร์เล็กนะครับเขาชกมวยมาเรียกได้ว่ามาทั้งชีวิตนะครับเขาไม่กลัวใครอยู่แล้วนะครับถ้าเขากลัวนะครับเขาคงไม่ปล่อยเวทนะครับมาบู๊ในรุ่นแบนตัมเวทอย่างแน่นอนนะครับทางด้านซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็ได้โพสต์ Facebook นะครับเรียกได้ว่าเป็นการชี้แจงแล้วก็ขอโทษนะครับพร้อมกับใบรับรองแพทย์นะครับโดยซุปเปอร์เล็กก็บอกนะครับว่าก่อนอื่นนะครับผมต้องขอโทษทางทีมงาน ONE Championship Thailand นะครับและขอโทษทุกคนที่รอเชียร์คู่ผมกับนิโคนะครับผมไม่กลัวคู่ต่อสู้นะครับแต่เนื่องจากอาการบาดเจ็บในครั้งนี้นะครับมันไม่ไหวสำหรับผมจริงๆนะครับผมไม่สามารถฝืนมันได้ในครั้งนี้นะครับครั้งที่2นะครับสิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับแล้วผมจะกลับมาใหม่นะครับเราได้เจอกันอย่างแน่นอนนะครับผมไม่หนีนะครับและผมไม่กลัวแน่นอนนะครับซุปเปอร์เล็กนะครับเขาก็บอกทิ้งท้ายไว้ว่าขอโทษทุกคนจากใจจริงครับนี่แหละครับซุปเปอร์เล็กนะครับเขาจะกลัวได้ยังไงนะครับเขาพร้อมที่จะเจอกับทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่ในเมื่อสภาพร่างกายนะครับมีอาการบาดเจ็บนะครับถ้าฝืนยังเรียกได้ว่าไปชกนี่อาจจะเกิดอันตรายหรือบาดเจ็บแล้วพักยาวๆเลยก็ได้นะครับนี่แหละครับเขาก็ชี้แจงแล้วนะครับว่าไม่ได้กลัวและก็ไม่ได้หนีนะครับแฟนมวยที่คอมเมนต์อะไรนี่ก็เรียกได้ว่าอย่าคอมเมนต์เพลินๆนะครับนักมวยระดับนี้นี่ไม่มีใครกลัวใครอยู่แล้วนะครับถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยจริงนี่เขาก็ไม่อยากจะถอนนะครับเพราะค่าตัวและเงินรางวัลนะครับถ้าหากชนะน็อกได้นี่ก็ลุ้นทั้งเงินโบนัสนะครับและค่าตัว10 ล้านบาทด้วยนะครับสำหรับไฟนี้ของซุปเปอร์เล็กนะครับแต่นี่มันเหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับหลายคนก็คอมเมนต์ว่าเหลือระยะเวลาอีกก็ตั้งนานนะครับตั้งนานก็จริงนะครับแต่ซุปเปอร์เล็กเองนะครับเวลาซ้อมเขาก็มีอาการบาดเจ็บนะครับทำให้ซ้อมได้ไม่เต็มที่นะครับคิดไปคิดมานี่ถ้าฝืนยังเรียกว่าดื้อนะครับไปชกนี่ก็อาจจะแพ้แบบหมดรูปก็เป็นได้นะครับเดี๋ยวก็ว่าชกไม่สมศักดิ์ศรีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเอาเป็นว่าถอนดีกว่านะครับเราก็ต้องเห็นอกเห็นใจทางฝั่งซุปเปอร์เล็กนะครับไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับนักมวยก็ไม่ได้มีใครกลัวใครนะครับและก็ไม่ได้หนีด้วยนะครับนี่คือคำชี้แจงนะครับจากซุปเปอร์เล็กนะครับก็แฟนมวยก็อยากดูซุปเปอร์เล็กกับนิโคในอนาคตคู่นี้ก็อาจจะได้เจอกันอย่างแน่นอนนะครับอดใจรอนิดนึงนะครับ ดูว่าคู่ของนาบิลและนิโคนะครับใครชนะนะครับจะได้มาเจอแชมป์โลกตัวจริงอย่างซุปเปอร์เล็กอย่างแน่นอนนะครับนี่ก็คือข่าวสารนะครับที่เราจะมาอัปเดตให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับผมครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ @py24 นะครับ @py24 ฝากไว้ด้วยครับ